วันนี้เราพาทุกคนไปทำงานคลีนด้วยกันดีกว่า
ไปเอาเหงื่อออกครับ ไปยิมออกกำลังกายรักษาสุขภาพให้เต็มที่ และผลพลอยได้ก็อยู่ที่ฟิตเนสไปเลย เพราะไหนๆก็แบบออกกำลังกายอย่างเก่งแล้วใช่ไหมหุ่นดีแล้ว รวมถึงลอเรนเนี่ยอัดแล้วก็บรรยายความรู้สึกของเธอลงไปทั้งหมด ช็อกทุกคนในชุมชนเป็นอย่างมาก หากจำกันได้เนี่ย
Are you okay? Huh? Okay. ใจเย็นลูก คุณปู่ใจเย็น You are crazy. ฮะ ฮะทำอะไรอ่ะ What are you doing? Oh. เขาไม่ได้ตามเราหรอกคลิปเขาไม่เห็น นี่ก็คือลูกค้าของเรา คุณฮิวโก้ ใจเย็นตุ๊กแกมากเลย สวัสดีทุกคน วันนี้เราพาทุกคนไปทำงานคลีนด้วยกันดีกว่า เป็นคลีนบ้านนะที่ซิดนีย์ออสเตรเลีย วันนี้เราจะคลีนทั้งหมด 3 หลัง เราจะถ่ายบรรยากาศมาให้ดูว่าการทำงานคลีนบ้านเนี่ย มันเป็นยังไง ซึ่งมันเป็นคลีนแบบ general นะ ซึ่งก็เหมือนเราทำความสะอาดบ้านแบบ basic ไม่มี deep clean ไม่มีอะไร ก็คือล้างห้องน้ำทำครัวต่างๆนานา ซึ่งตอนเนี้ยเราอยู่ที่บ้านแรก เริ่มไปแล้วเสร็จครัวข้างล่างไปแล้วตอนนี้คุณคิมผู้ที่เป็น partner น้องสาว ที่ทำด้วยกันมานะคะ กำลังดูดฝุ่นอยู่ข้างล่างจะมีเสียงน้อยๆของการดูดฝุ่นอยู่นะ เราไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบรรยากาศการทำงานเป็นยังไงบ้าง และส่วนมากบ้านที่ไปนะทุกคนเขาจะมีหมา ใช่ไหมอย่างที่ เห็นไปในวิดีโอบ้านนี้ก็มีบ้านเนี้ยที่มาก็มี2ตัวนะ อากาศแบบ ตัวหนึ่งก็แก่แก่ตัวหนึ่งก็ผีเข้าคึกมากเป็นทุกรอบ นะ ทุกบ้านจะมีหมาหมดเลยแล้วก็เขาก็จะ มี ชื่อเจ้าของนะ ชื่อเจ้าของเบอร์โทรศัพท์เจ้าของ อยู่ที่ปลอกคอของหมา เพราะว่า เวลาหมาเขาหลงหรืออะไรเงี้ยก็จะได้มีใครติดต่อได้เอาจริงๆที่ไทยก็ควรจะทำแบบนั้นนะเพราะว่าเราก็เห็นหลายคนนะที่เหมือนแบบว่าประกาศ เจอหมาหมาหายหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรา ทำป้าย แล้วใส่ชื่อใส่อะไรอย่างเงี้ย มีร้านทำปลอกคอหมาที่ใส่ชื่อ เจ้าของใส่ไม่ใช่สิใส่ชื่อหมา แต่ว่าใส่เบอร์โทรเจ้าของอ่ะ มันก็ น่าจะดีเนาะว่าไหม ตอนนี้ถูพื้นอยู่นะทุกคน ถูพื้นอยู่ ชั้นล่างของบ้านลูกค้า และบ้านที่เนี่ยส่วนมากก็จะ มีประมาณแบบ3ชั้นน่ะเขาจะมี basement ด้วยซึ่งมันจะเป็นเหมือนอยู่ข้างล่างเหมือนอยู่ข้างใต้อะไรอย่างเงี้ย นะ โอเคไปต่อกัน ถึงเวลาขัดห้องน้ำแล้ว ซึ่งการขัดห้องน้ำนี่ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันและบางบ้านเขาก็จะมีแบบหลายห้องน้ำมากเลย 3-4 ห้องอันนี้ก็จะบวกเวลาไปอีก อย่างหลังนี้จริงๆเขามี 3 ห้องน้ำนะ แต่ว่าเขาใช้จริงๆจังๆอยู่ 1 ห้องก็เลยโอเค ซึ่งการทำความสะอาดนะห้องน้ำเนี่ยก็เป็น part ที่สำคัญของการทำความสะอาดบ้าน แบบนี้เหมือนกันนะ เพราะว่า มันไม่ใช่การทำความสะอาดแบบที่ deep clean อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันเหมือนการทำความสะอาดแบบทั่วไป เราก็จะต้องทำห้องน้ำ ขัดห้องน้ำให้สะอาด ขัดครัว ทำความสะอาดครัว ถูพื้น ดูดฝุ่น อะไรทำนองนี้ให้มันสะอาดเงาวับนะ นี่ก็คือภาพที่เสร็จแล้วนะคะ เป็นบ้านใหม่เนาะ กระจกมันก็เลยแบบยังมีความใสใหม่เงาวับอยู่นะ แต่ถ้าเป็นบ้านเก่าๆหน่อยเนี่ย บางทีก็จะมีฝ้าขาวๆ มันก็จะทำความสะอาดยากเหมือนกัน จะจบหลังแรกแล้ว ฮิวโก้ครับ
ดูข้างนอกสิ
โอเค นี่ก็คือหลังถัดมานะ ซึ่งก็มีน้องหมาอีกเช่นเคยนะ หลังนี้เราไม่ได้ถ่าย การทำละเอียดอะไรมากมายมาให้ดูแล้วนะ เพราะว่าจริงๆก็เหมือนกันกับหลังแรกแหละ เราก็ทำห้องน้ำทำครัวตามปกติหลังนี้ค่อนข้างใหญ่
ไม่ไป ไปห้อง
มีห้องน้ำอยู่ประมาณ
เธอจะถูรถฉันเหรอ
3 ห้องที่ต้องทำ จริงๆมี 4 ห้องแต่ห้องหนึ่งอยู่ข้างล่างเขาไม่ได้ใช้นานๆทีถึงจะให้ทำเนาะ ระหว่างทำก็จะมีน้องหมาเฝ้าแบบนี้ค่ะ น้องวินเขาจะเฝ้าตลอดนะ ไม่เฝ้าอยู่ตรงนี้ก็ไปเฝ้าคิมเนาะ ซึ่งเวลาถูพื้นเนี่ยเขานะจะชอบอยู่แบบนี้ตลอดเลย ไม่ขยับให้ แย่ยังไงก็ไม่ขยับนะ จนแบบแย่แบบใกล้ชิดจริงๆอะเลยลุกให้หน่อย
Sorry Win Go up. Win, go up. Go. Go. Go to see Kim. Win. Don't be upset. Come on.
ทำอะไร ตัวเหนียวจังเลยอะฮะ นี่เนี่ย ใครน้องวินน้องวิน ปากเหม็นมากเลย เซนดรา และแล้วเราก็มาถึงบ้านหลังสุดท้ายแล้วนะ ซึ่งมีน้องหมาเช่นเคย ดูสิวันนี้ไป3หลังมีน้องหมาทุกหลังเลย โดยรวมการทำงานทำความสะอาดบ้านที่ออสเตรเลียก็จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆนะคะ ส่วนใครที่อยู่ที่ออสเตรเลียแล้วแวบผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วเกิดสนใจงาน ก็ลองศึกษาดูได้นะ มีบริษัทที่รับสมัครพนักงานอยู่เยอะเหมือนกันนะ แต่ส่วนมากคุณก็จะต้องมีรถนะคะ ลองศึกษาดูได้นะ และขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิปของเรานะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บาย
사랑에 빠진 것 같아.